สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง กระสุนหนึ่งนัดเปลี่ยนชีวิตคำคำนี้มีความหมายสองด้าน ด้านที่ดีก็อาจจะใช้ช่วยในชีวิตของเราให้รอดพ้นจากภยันอันตรายจากโจรผู้ร้าย ก็สามารถทำได้ และอีกในหนึ่งอาจจะเป็นเชิงลบ ดังที่ผมกำลังจะเล่าเหตุการณ์ดังต่อไปนี้นายกอเดหนุ่มใหญ่วัย 33 ปี พร้อมด้วยภรรยาและลูก และแม่วัยชราอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ในชุมชนแห่งหนึ่งของจังหวัดปัตตานี ทั้ง 4 คนใช้ชีวิตอย่างราบรื่นมีความสุขตามอัตภาพ เยี่ยงชีวิตชนบท โดยมีนายกอเดที่ทำอาชีพรับจ้าง แบกไม้ยางเป็นกำลังสำคัญของบ้าน ในขณะที่มารดารับจ้างกรีดยาง หวังเก็บเงินไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่เมืองเมกกะ แต่อนาคตของครอบครัวนี้ต้องเปลี่ยนไปด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2550 ขณะที่นายกอเดขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากที่ทำงาน ระหว่างทางมีคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบแล้วใช้อาวุธปืนยิง กระสุนหนึ่งนัดถูกที่แผ่นหลังทำให้รถของเขาเสียหลักพุ่งลงข้างทาง เขาจึงหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าก่อนออกมาขอความช่วยเหลือ แล้วถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมา เขาใช้เวลารักษาตัวอยู่นานถึง 3 เดือน โดยที่มีแม่คอยดูแลอยู่เคียงข้างตลอดเวลา เคราะห์กรรมเริ่มซ้ำเติม เมื่อภรรยาเขาตีตัวออกห่างและหนีจากไปอยู่กินกับชายอื่น ความเจ็บปวดในใจบั่นทอนกำลังใจของเขา รุนแรงพอๆกับเมื่อต้องรู้ว่าแรงของกระสุนส่งผลทำให้เขาเป็นอัมพาต ซ้ำบางครั้งมีอาการปวดร้อน เจ็บปวดเหมือนถูกแทงด้วยเข็ม จนปัจจุบันอาการเหล่านั้นก็ยังไม่หาย ในขณะที่นายกอเดป่วย แม่ก็ต้องดูแลอยู่ไม่ห่างทำให้ทั้งสองขาดรายได้ที่ควรจะได้รับ เงินทองที่เก็บออมของครอบครัวก็หมดไปกับการรักษาพยาบาลและค่าเดินทาง เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนใต้ ส่วนใหญ่แล้วจะถูกตัดสินว่าเป็นเหตุความไม่สงบ ซึ่งจะได้รับความช่วยเหลือจากทางภาครัฐตามที่กำหนด และเขาก็หวังไว้เช่นนั้น แต่จากการสืบสวนทางภาครัฐ ปรากฏว่าเหตุการณ์ดังกล่าว เป็นเรื่องส่วนตัว เขาจึงไม่มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากหน่วยงานใดๆ มีเพียงหน่วยงานเดียวที่เขาไม่แน่ใจว่าเป็นหน่วยงานใด มอบเงินช่วยเหลือให้จำนวนหนึ่ง จึงเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ทั้งนี้ยังได้รับเบี้ยยังชีพเพื่อคนพิการรายเดือนจากอบต.จำนวนไม่มาก พอประทังชีวิตได้อีกทางหนึ่ง ทีมงานของศูนย์ประสานงานวิชาการให้ความช่วยเหลือ ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบ จังหวัดชายแดนใต้ หรือ สวชต.ได้มีโอกาสเยี่ยมเยียนครอบครัวเคราะห์ร้ายรายนี้เมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา ก็คือในช่วงของปี 2550 การพบปะในครั้งแรกนี้สร้างความดีใจแก่นายกอเดและมารดาอย่างยิ่ง โดยหนุ่มใหญ่คนนี้บอกความรู้สึกในขณะที่พลิกตัวอย่างยากลำบากว่า ตั้งแต่เกิดเหตุกว่า 2 ปี มีหน่วยงานมาเยี่ยมนานมากแล้วเพียงครั้งเดียว แล้วก็เงียบไป และครั้งนี้แหละเป็นหน่วยงานที่ 2 ดีใจมากรู้สึกดีและอยากให้มาอีกบ่อยๆ นายกอเดพูดอย่างตื่นเต้น และบอกอีกว่าก่อนหน้านี้หมดกำลังใจ เคยคิดฆ่าตัวตายหลายครั้ง แต่มีมารดาและลูกเป็นกำลังใจมาตลอด ในขณะที่มารดาก็นั่งดูอยู่ข้างๆ เธอได้รำพันถึงความเป็นอยู่ หลังจากเกิดเหตุว่าเงินหมดก็จำนองที่ไม่เคยคิดเสียดายเงินเลย เพียงแค่ลูกหายเจ็บก็ยอม เพราะสงสารที่เห็นลูกต้องทนเจ็บป่วย อยู่ตลอดเวลากินไม่ได้กลางคืนก็ไม่ได้นอน มารดากล่าว ปัจจุบันครอบครัวนี้เปิดร้านขายของชำเล็กๆ พอมีรายได้ยังชีพ และเป็นช่องทางเดียวที่ผู้เป็นแม่จะสามารถดูแลลูกไปด้วยในคราวเดียวกัน ความเป็นอยู่อาจไม่สุขสบายเท่าวันก่อน แต่ทั้งคู่ยังสู้ชีวิตกันอย่างเต็มที่ด้วยความอบอุ่นจากความรักระหว่างกัน ชะตากรรมในลักษณะคล้ายกันยังมีอีกหลายกรณีในพื้นที่ที่มีเหตุการณ์ความรุนแรง ก็จบลงไปนะครับเป็นบทความที่สะท้อนออกมาถึงการลั่นกระสุนเนี่ยเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับที่ปะทะโดนสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆเนี่ย ย่อมต้องได้รับความเจ็บปวดทรมานและก็เดือดร้อนอย่างแสนสาหัส ทั้งนี้ทั้งผู้ที่ลั่นกระสุนไปและคนที่รับคมกระสุนย่อมได้รับผลกระทบไม่แตกต่างกัน คนที่ลั่นกระสุนออกไปจะต้องเสียเงินเสียทองกระสุนนัดหนึ่งราคาประมาณ30 บาท แต่อาจจะต้องเสียเงินหลักล้านเพื่อที่จะต่อสู้กับคดีความที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ส่วนผู้ที่ถูกคมกระสุนก็ย่อมได้รับผลในการใช้ชีวิตอย่างทรมานแสนสาหัสนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับเป็นข้อสติเตือนใจนะว่ากระสุนนัดหนึ่งนะครับถ้ายิงออกไปอาจจะส่งผลกระทบอย่างมหาศาลโดยที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะประเมินประมาณราคาได้ ก็ฝากเอาไว้เป็นข้อคิดประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ